โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยแอดเค slot นั่นเองครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ Jurassic Kingdom หรือว่าเกมไดโนเสาร์ของเรานั่นเองผู้ชมมีคนขอมาบอกว่าช่วงนี้มันมากับไอ้ช่วงนี้ไหลดีจัดไหลดอกไปอลังการงานสร้างบรรลักกัก <laughs> เอาหน่อยก็แล้วกันครับผู้ชมไปไม่พูดพร่ำทำเพลงเริ่มกันเลยดีกว่าเลย <laughs> ไม่มีปัญญาจะเล่นเองแล้วผู้ชมช่วงนี้นั่งอ่านคอมเมนต์อย่างเดียวเลยเกมนี้มาเกมนั้นมาอ๋อจัดไปเลยเทส ดูดิอย่างเจ้าเลย PG ตัวนี้อ้าวตึงอยู่แต่ก็วันนี้เหมือนจะทรงจะดีแล้วมันเกมทรงจะดีอยู่แต่ว่ามันก็ตัดสินไม่ได้เพราะว่ามันเพิ่งเล่นไปแค่เกมเดียวเองนะก็จะบอกว่ามันดีไปเลยก็ไม่ได้อีกอ่ะโอเคผู้ชมก็สู้กันต่อแล้วกันนะชีวิตนี้มันต้องสู้ ถ้าไม่สู้ก็เปลี่ยนจากสระอูเป็นสระอีแล้วกันนะ <laughs> สองอย่างอ้าวก็จะต้องคลิปนะครับไม่แนะนำให้ทำตามให้ดูเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ใครที่ดูอยู่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามไม่แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อจู้ ก็มีแค่นี้แหละผู้ชมไม่ได้มีอะไรหรอกช่วงนี้ทำไมก็เห็นซื้อไม้ถูกใช่ไหมคือ ซื้อมันยังไม่ได้เหมือนจะกลับมามากมายเป็นกายกองผู้ชมก็เลยต้องซื้อไม้ถูกๆไปก่อนล้างหน้าเกลือไปอะไรต่างๆนานากับ ตามความเชื่อ ของแบบ ลัทธิ สมาคมนิยมวายแนวตั้งอะไรประมาณนี้นะผู้ชม <laughs> ก็ เขาก็ว่ากันมาก็ว่าตามเขา ไม่รู้มันใช้ได้จริงหรือเปล่าแต่ส่วนมากก็ซื้อทีไรก็ไม่เห็นจะได้กำไรสักที เจ๊งเป็นเสงตลอดนะเพี้ยน แต่ก็จะประมาณนั้น <laughs> ก็เลยไม่ได้ซื้อไม้แพงมากแล้วก็ PG ช่วงนี้เหมือน เทรนการซื้ออาจจะยังไม่เข้าตาผมสักเท่าไหร่ ซื้อทีละนู่น14 15ไม้จ่ายทีหนึ่ง ความคุ้มไม่มีนะก็เลยแบบเอาเคพักไว้ก่อนเลยแต่อาจจะมีบ้างเกมหนึ่งซื้อนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปเน้นหมุนมือแทนกันแล้วกัน นะไดโนเสาร์มันก็ มัน ไดโนเสาร์มันเด่นเรื่องการแบบ หมุนแบบยาวๆนะผู้ชม ถ้าใครยังไม่รู้นะ คือผมสามารถเล่นบาทหนึ่งได้ทั้งคืนนะ แต่ว่าต้องทุน100,000นะ <laughs> เวอร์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 ทุน10,000เนี่ยผมว่าหมุนทั้งคืนเอาเกมเนี่ย ทุน10,000อ่ะ bet บาทหมุนทั้งคืน เริ่มจับเวลาเลยตั้งแต่ตอน6 โมงเย็น นู่น6 ที 6 โมงเช้า ยังไม่หมดละยังไม่หมดละ ไม่แน่นะอะไรก็เกิดได้ หรือว่าเราจะลอง challenge แบบว่า แบบ เขาเรียกว่าอะไรผู้ชม ไลฟ์สดยาวๆไหมสัก8 ชั่วโมง9 ชั่วโมงอะไรเงี้ย หมุน bet บาทไปเลย1 เกมอะไรเงี้ยหมุน bet บาท1 เกมแล้วมันก็หลับคาไลฟ์ไปเลย ดีไหม เออ อันนี้ความคิดดีความคิดดี เดี๋ยวลองสักวันหนึ่งดีไหม น่าสนใจดีเหมือนกันนะ <laughs> ไอ้เหี้ยหาเรื่องลำบากให้ตัวเองอีกแล้วไม่เอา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 เอาแบบธรรมดานี่แหละเอาแบบธรรมดาไลฟ์สด 3-4 ชั่วโมงกูก็ น้ำตาแตกพแรงนะเพี้ยน ก็ประชาสัมพันธ์อะไรกันเนี่ยใครที่อยากร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆนานาก็ทั้งช่องใหม่ ไลฟ์สดก็ช่วงนี้ก็จะพยายามไลฟ์สดทุกวันเนี่ยผมหยุดทุกๆวันจันทร์ ไลฟ์สดอยู่ทุกๆวันจันทร์ก็ เอาว่าถ้าใครอยาก ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมก็เรียนเชิญนะช่อง LV 32 slot นะครับก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่ผมทำอยู่นะก็คล้ายๆกันนะสไตล์การทำแต่ส่วนนั้นไม่ใช่แต่ช่องนั้นจะเป็นเอาไว้ไลฟ์สดเอาไว้ไลฟ์สดแล้วก็ลงคลิปไปด้วยนะแล้วก็อาจจะมีตัด top 10 top 5อะไรมาลงบ้าง ปะปนกันไปแล้วกันผู้ชมแต่ละเดือนนะมันจะเป็น top 5แต่ละเดือนแล้วกันเดี๋ยวตัดมาลงให้ดู รวมๆกันมามัดรวมกันมาเลยทีเดียวเชียวนี่เป็นไง ดูเหมือนมีสาระนะวันนี้ แต่ละเลวเว้ย โอ้ลูกเพะถ้าขนาดนี้มึงต้องลงแล้วปะ และกับวายบาเจกับ10กระบอกจะสวยงามพระราแปดเทแถวแรกไปทิศ ปั๊บ ถ้าเจไม่ลงแถว2หรือไม่ก็เอลงแถวแรกแถว3อุ้ย พี่วายมาเสยตุยเอา โอ้ยฟรีเกมลีลาเกินอ่ะ และกับวายมา10กับแมมคอมโบกับจอยสวยงามพระราม8ตอนนี้คูณ5จานถ้ามันไม่ลงนะ กูถามจริง ลีลาเหลือเกินลูกแพ้ เอาเฮ้ย อย่างนี้ที่มีอะไรนอกที่ทำปั๊บแล้วก็ใจมาสวยจัดประหลาดชิกโดโดแถวแรกโดโดแถวแรกโดโดแถวแรกโอ้ลงเป็น10จ้ะ กูบอกแล้วเกมเนี้ยได้ทั้งคืน <laughs> เกมเนี้ยได้ทั้งคืนมันต้องมีแล้วฟรีเกมอ่ะ ถ้าจะแหลกขนาดนี้ผู้ชมครับ ใครที่ดูอยู่หรือว่ามีแอดมินหรือว่าแบบมีเกียร์เอ็มแบบเกม PG ดูอยู่ไหมเอาออกไปเลย PG พี่เกมเอาออกไปเลยไหลนอกสวยจัด โอ้เธอไว้ใจ กูเรียกชอบเลยอ่ะ โอ้ที่ลงประมาณ8สนามฟุตบอลเลยเมื่อกี้ไม่ลงอ่ะ ทำไม free game วันนี้มันดูเหนียวเหลือเกินวะ ปกติไม่เห็นจะเหนียวอย่างนี้เลยเพี้ยน กูเลยยังชอบ ดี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  ดีแหละก็ มันก็มีจังหวะที่ดีบ้างไม่ดีบ้างธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมดา <laughs> แล้วยังงัดนี่ไวเท็จ นี่มันแข่งขันหน่อย มันชายชาติทหารอ่ะ ใช่ควายใช่ <laughs> เอาเพิ่มเบ็ดเพิ่มเบ็ดเพิ่มเบ็ดตอนนั้นไอเกมมันทรงเหมือนจะดีอยู่ แต่ทำไม free game มันเหนียวอะ เกมนี้ไม่ยังก็เหนียว free game นะโอ้ไม่ลงหรอกเพื่อน ขนาดเมื่อกี้ที่ลงสนามฟุตบอลนึงมันยังไม่ลงเลย ท่านปะไหลเป็นไงล่ะ ซื้อมาถึงทะเลแหละเพื่อน ผมก็บอกตรงๆ เอาได้ลูกแพะ ลงนวงนิดนึงว่ะจาน แม่มแรกไม่ลงลงเป็นเจแทน ว่าไม่น่ารอดแล้วทีนี้ เหมือนจะไม่รอดแล้วนะอันเงี้ย แต่ free game มันก็ดูแบบยากแปลกๆเนาะ ปกติมันไม่ได้เห็นยากอย่างนี้ดิ หรือว่าวันนี้ free game จะไม่มาวะจาน อุ้ยเกมนี้สมัยเล่นใหม่ๆนะ ผมเคยหมุนเป็นพันไม้เลยนะ ไม่จ่ายหรอกแต่อยากเห็น free game เมื่อก่อนเนี่ยไม่ซื้อเมื่อก่อนซื้อไม่เป็น คือไม่อยากซื้ออะ รู้สึกว่าซื้อมันแปลกๆครับซื้อมันยังไงก็ไม่รู้รู้สึกแบบเมื่อก่อน anti เรื่องการซื้อนะมันเก่งแล้วก็ไม่ซื้อเลยแต่หมุนมือเกมไหนเนี่ยถ้าอยากเห็น free game ผมจะใส่สุดมาก อยากเห็นอยากเล่นอยากกันนี้มากโอ้อยากเห็นมากเกมนี้น่าจะ มีสักพันไม้2,000 ไม้อะเมื่อก่อนเนี่ยตอนยุคใหม่ๆที่เล่นเลยไดโนเสาร์อะแต่ทุกวันนี้ก็เท่าที่เล่นมาก็รู้สึกว่าไม่ได้เข้า free game ยากแต่มันจะเป็น ประเด็นในส่วนที่ว่า มันไม่ค่อยจ่ายจะเป็นแบบไม่ค่อยจ่ายซะมากกว่ามันจะเป็นโอเคมัน เข้าเฉยๆแหละเข้าพอประดับบารมี เข้าพอแบบได้แบบเอ้ยได้โม้ได้ว่าเอ้ยที่เข้า free game นะ กูกลับมาไล่สาระเหมือนเดิมเลย <laughs> โอ้พูดเหมือนเคยมีสาระมาบอกเขาแตก นั่นแหละใจมาสวยงามพระแปดโดนสองลบ ไม่ลงแต่ว่าโอ้ย เฮ้ย free game ทิศ free game ดิ อยู่ไหนอ่ะ แล้วกูก็ไม่ไปจาก14,000แล้วก็สิ หรือว่าเราต้องใส่สุดวะ มันต้องถึงขั้นนั้นแล้วอ่ะเพื่อน ก็ไม่ได้อยากใส่สุดนะ PG ช่วงเนี้ย รู้สึกว่าไม่คุ้ม <laughs> วัวไปใส่สุด PP ดีกว่า เหมือนจะไม่คุ้มว่ะ เฮ้ยทิศตีบนท้าย กี่เกม ไม่มีสักฟรีเกม ไอ้ตู้ <laughs> เอาเลย ซื้อหน่อยแล้วกันไม่ต้องซื้อไม้แพงมากซื้อร่างน่าเกลียดไปจุดจ้า อย่างนี้ก็มีเนาะ มีเกมเข้ายากอะไรเงี้ยก็มีให้เห็นกันบ่อยๆตรงนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้าผู้ชมเอ้ย หวังว่ามันคงต้องมีสักวัน เฮ้ย ได้แล้วอุ้ย เอาดิ จะว่าให้มันเพิ่มตัวคูณ combo ให้มันเพิ่มตัวคูณไปก็ไม่ใช่ เพราะว่าไอ้ combo ไม่มีผลกับตัวคูณ นะผู้ชมเพราะว่า combo ไปมันไม่ได้สะสมตัวคูณผู้ชม ตัวคูณเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเพราะแบบเราหมุนไปเป็นรอบๆไปเนี่ย ส่วน combo มันจะเป็นใช้แล้วหมดไปแล้วก็จะมากลับที่จุดสตาร์ทสมมติว่าเราสตาร์ทที่คูณ6ใช่ป่ะ พอแบบ combo ไปสัก300 combo อะไรเงี้ยถึงจะคูณ300มันก็วนกลับมาที่คูณ5คูณ6เหมือนเดิม นะ ก็พูดไปเวอร์วังอลังการคูณที่ไหนนับถึง300ขนาดนั้น ป้า โอ้ยลูกแพะ <laughs> โอเค อย่างน้อยกูใกล้เคียงทุนละขาดทุนไม่เยอะละเอาไปดิเถอะ กูยังรู้สึกดีกว่าขาดทุนอ่ะ ก็ขาดทุน มันแล้วก็ยังรู้สึกดีกว่าจ่ายหลักสิบ นะไปลิ้นเริ่มรัวแล้วจาน เป็นราคาสิไปจบเพี้ยน จ่ายไม่จ่ายกูไม่รู้แล้วคนเล่นตั้งหนึ่งฟรีเกมก็ยังดีนะ อย่างน้อยๆให้เห็นเป็นบุญตาเนี่ยแต่เพี้ยน แต่ก็แปลกดีเหมือนกันนะเมื่อไหร่ที่ตั้งใจที่อยากจะเห็น free game อยากเล่น free game มันไม่มานะผู้ชม แต่ถ้าวันไหนแบบ ไม่ได้อยากเล่น free game อ่ะวันนี้ตั้งใจจะมาซื้อ แล้วแบบหมุนมือไปอ้าวเข้า free game เฉยอะไรเงี้ย แล้วพอซื้อทะลึ่งบ้างไม่จ่าย โอ้โหวันนี้อยากชอบ หนึ่งวันพันเหตุการณ์นะกูบอกไว้เลยแต่ละวัน <laughs> เกม slot นี่เป็นเกมอะไรที่เดาทางยากมาก เว้นแต่จะแบบ ทางเจ๊งอะเดาง่ายทางเจ๊งเดาง่ายมาก คือดูด้วยหางตานี่รู้เลยนะการเอามือปิดไว้นี่ ปั๊บเอามือปิดไว้เนี่ย รู้เลยเจ๊ง <laughs> มึงก็เก่งเกิน โอ้ยลูกเพ่ ให้มันดีนะครับขยับ ครับ โอ้ยลูกแพะดีๆใจคอไม่ดีนะโอ้ ระบบได้ทำการล็อกยุคของท่านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กรุณาติดต่อแอดมิน โอ้ไม่ต้องมาแล้วบอ คือถ้าจะไปลุ้นเอลงแถวแรกก็คงไม่มีสิทธิ์อ่ะ <laughs> กูว่าละไง เป็นลุ้นเอลงแถวแรกก็เหมือนรอรถไฟที่ป้ายรถเมล์อ่ะไม่มี เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเหมือนผมจะเห็นบั๊กมันนะ มันลงยากมากนะเอลงแถวแรกถ้าเกมไหนเอลงแถวแรก กับแบบฟรีเกมแล้วจ่ายผลท้ายเกมนั้นมึงตังหงิดตังหงิดไปเลยหรือว่าแบบวันนั้นนะเกมนั้นนะตังหงิดตังหงิดไว้เลยว่ามันต้องมีจังหวะที่จ่ายแน่ๆอุ้ยฟรีเกมโอ้ยสาธุเด้อมาด้วยคนเด้อ เอาลูกเป้ มันต้องจ่ายแล้วไหม อิโซ คือมันลีลาได้โล่มากเลยนะตอนนี้โอ้วิกฤตยนงอาจารย์ สวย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  อย่างน้อยไม้นี้ก็ไม่ได้หมุนฟรีมีภูเขาไฟมาผู้ชมเฮ้ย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 ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ลักสีปลาสวยงามพระราแปดวานลงตัวนั้นเป็นตัวจัตมอโอ้โหเบะ เก็บพร้อมรอบนี้ไปทิศ ผมโคตรเกลียดเลยเว้ย ตัวคูณมันก็น่าเกลียดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เอาโอเค เพิ่มตัวคูณไปน้อง ห้าหมุน บ่เจ๊งมือนี่ เฮาบ่มีหยังมาการันตีได้ดอกว่ามือเฮาสิบ่เจ๊ง <laughs> ไอ้ โอ้สามหมุนท้ายครับน่าจะยากละ ผมว่าไม่จ่าย ฟรีเกมแรกด้วย และเป็นฟรีเกมแรกที่มาเกือบ15 นาทีมึงคิดดูเอา อลังการงานตั้งขนาดไหนคิดดู ถามว่ากำไรไหม ก็ให้ภาพมันเล่าแล้วกันเพี้ยน ไม่อธิบายละอาจารย์ ก็ตามภาพที่เห็นนั่นแหละ ก็แต่ไหลนอกดีอ่ะแต่ว่าก็เห็นแค่รอบนั้นรอบเดียวเว้ย ว่าน่าจะเป็นรอบนั้นรอบเดียวจริงอ่ะไม่น่าจะมีเพิ่มอีกแล้วหรือยังไง อาจจะพยายามไม่ต่ำกว่า20,000แล้วก็ไม่ใช่ จะพยายามไม่ให้ต่ำกว่า10,000อย่างน้อยๆมีทุน หรือว่าก็ไม่แน่แหละอาจจะชิ่งเลยแล้วก็หนีไปปั่นเกมอื่นต่อดีกว่าน่าจะยังพอมีโอกาสมากกว่าผู้ชมถ้ามันยื้อไปอย่างเงี้ยผมว่า ไม่มีประโยชน์ที่เราจะอยู่ต่อ เกมถ้ามันจะจ่ายทรงมันดูไม่ยากนะ เกมถ้ามันจะจ่ายทรงมันดูไม่ยากมันดูง่าย ง่าย ง่ายเกินอ่ะ คือตรงอย่างเงี้ยโอกาสจ่ายมันก็มีแต่ว่ามัน น้อยอ่ะมันน้อยจริงๆ แล้วก็ค้างไปทีหนึ่งได้จัด โอ้ยเอา กูเลยยังชอบเลยอ่ะ หนีเลยปะวะอาจารย์ หมุนมือดิลูกเพ่ หรือว่ามันอาจจะไม่ชอบแบบออโต้เหรอชอบหมุนมือ โอ้ยลูกเพ่คุณเลิกขายสักทีนะคุณรบกวนละ เปลี่ยนเน็ตใหม่มึงยังเป็นเหมือนเดิมแล้วกูว่าไม่ใช่ละ เปลี่ยนเน็ตใหม่ไม่ยังเป็นเหมือนเดิมอีกกูว่าไม่ใช่ละอาจารย์ ว่าไม่ใช่ที่เน็ตแหละทีนี้ โอ้ยลูกเพ่ กูถามจริงเถอะ อ่ะว่าปัจเจก12,000แล้วก็ มูฟดีกว่า เกมมันอึงกระลือกยแล้วว่ะ ถ้ามันจะจ่ายที่ผมว่ามันดูไม่ยากนะผู้ชมแต่ว่ามันจะจ่ายอ่ะอันนี้คือ มันค่อนข้างที่จะเหลี่ยมแล้วก็เข้าฟรีเกมยากเข้าฟรีเกมก็มันก็ไม่ได้จ่ายขนาดนั้น ผมก็ไม่รู้ว่ารอเพื่ออะไรรอไปก็มันก็ไม่คุ้มใช่ไหมรอไปก็ไม่คุ้มผมว่าสู้ไปแบบ สู้ไปเล่นเกมอื่นหรือว่าไปเกมใหม่ย้ายค่ายย้ายอะไรก็ว่ากันไปก็แล้วแต่จะย้ายแต่กันน่าจะยังพอมีโอกาสมากกว่านี้นะผู้ชม เอ้าโอ้ได้บอกกันเองแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนั้นแหละอย่างน้อยก็ไม่ได้ขาดทุนหรือว่าอะไรเยอะแยะมากมายนะไปสู้เกมอื่นต่อแล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามมาแอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อสำหรับวันนี้คงได้พอกันนี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายบุยบุยครับ เกมห่วย